สนามกอล์ฟหลวงหัวหินฉลองครบรอบ 100 ปีจัดคอนเสิร์ต Jazz on the Tees ค่ะ เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2567 นายอำนาจ ป่านแก้ว ผู้จัดการทั่วไปสนามกอล์ฟหลวงหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่า เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2467 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงกอล์ฟเป็นปฐมฤกษ์ณสนามกอล์ฟหลวงหัวหิน นับเป็นวันประวัติศาสตร์แห่งการเริ่มการแข่งขันกีฬากอล์ฟในประเทศไทย และสำคัญยิ่งเหนือสิ่งอื่นใด คือการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านรัชกาลที่ 6 ซึ่งทางสนามกอล์ฟก็ได้จัดกิจกรรมเฉลิมฉลองครบรอบ 100 ปีสนามกอล์ฟหลวงหัวหิน ไปเมื่อวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมา และเพื่อให้ประชาชนนักท่องเที่ยวได้ทราบว่าสถานที่แห่งนี้คือสถานที่ประวัติศาสตร์ สนามกอล์ฟหลวงหัวหินร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด และสนามกีฬากอล์ฟประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรี จึงได้จัดคอนเสิร์ต Jazz on the Tees ขึ้น เป็นดนตรีแจ๊สในสนามกอล์ฟ ซึ่งถือว่าเป็นมิติใหม่ เป็นงานส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาเพื่อดึงดูดนักกอล์ฟ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ และผู้ชื่นชอบดนตรีแจ๊สเข้ามาในพื้นที่อำเภอหัวหิน เพิ่มวันพักกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้พื้นที่อำเภอหัวหินและใกล้เคียง และเพื่อเป็นการอนุรักษ์และเผยแพร่ประวัติศาสตร์ของสนามกอล์ฟหัวหิน ซึ่งเป็นสนามกอล์ฟมาตรฐานแห่งแรกของประเทศไทย เป็นมรดกล้ำค่าทางประวัติศาสตร์ที่มีอายุยาวนานถึง 100 ปี ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น สำหรับคอนเสิร์ต Jazz on the Tees กำหนดจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 4 มกราคม 2568 ที่สนามกอล์ฟหลวงหัวหิน จะมีโก้มิสเตอร์แซกแมน และป๊อตเมอร์เดิร์นด็อกมาเล่นร้องเพลงในสไตล์แจ๊สให้ทุกคนได้ฟัง นอกจากนี้ภายในงานจะมีอาหารชั้นแนวหน้าของเมืองหัวหิน ที่มาร่วมกันออกร้านและขบวนฟู้ดทรัคที่มีอาหารหลากหลายชนิดมาให้ลองทาน บัตรราคาท่านละ 3,000 บาท ร่วมแข่งขันกอล์ฟ เสื้อ อาหารงานเลี้ยง คอนเสิร์ต ผู้ติดตามท่านละ 1,000 อาหาร งานเลี้ยง คอนเสิร์ต จึงขอเชิญนักกอล์ฟผู้ที่ชื่นชอบดนตรีแจ๊ส นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสบรรยากาศไอหนาวของสนามกอล์ฟหลวงหัวหิน ซึ่งไม่เคยมีมาก่อน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สนามกอล์ฟหลวงหัวหิน โทร 032-512-475 งานนี้รับจำนวนจำกัด
งานจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 4 มกราคม 2568 ซึ่งเป็นช่วง ปีใหม่ร่วมฉลองปีใหม่กันนะครับ ช่องการสมัครสามารถโทรมาได้ที่สนามกอล์ฟหลวงหัวหิน นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 032-512-475 สามารถสอบถามรายละเอียดได้ เรารับจำนวนจำกัดที่จะเข้าร่วมงาน สำหรับงานนี้โดยเฉพาะนะครับครับก็ฝาก ครับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้นะฮะที่เป็นกิจกรรมที่ มีความคลาสสิกของเมืองหัวหินในบรรยากาศที่กลิ่นไอช่วงปีใหม่ของ ในบรรยากาศที่เมืองหัวหินที่เราไม่เคย มีตรงไหนมาก่อนนะครับ